สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรโซฟาของร้านสำอางเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ที่เลือกนะคะโซนนี้เพราะว่าน่าสนใจค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าโซนนี้ healthy สำหรับคนรักสุขภาพ เอ๊ะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามแพมมาดูได้เลยค่ะ สะดุดตาเลย 2-3 ตัวนี้คือน่านั่งมาก ๆ เลย เป็นโซฟารุ่น Recliner พอเรานั่งแล้วเอนนั่งธรรมดาแบบนี้ก็คือ support หมดเลยค่ะ กดปื๊ดแรกนะคะเขาจะยกน่องขึ้นแบบนี้ อยากสบายเพิ่มนะคะ เพียงแค่ยืดออกมา นี่ทุกคนคือดีมาก ๆ เลย เวลาเก็บก็ง่ายมาก ๆ เลย แล้วก็เข้า step เดิมค่ะ นี่แล้วก็ล็อกตัว นี่เห็นไหมมีเสียงเขาจัดโปรโมชั่นราคาเหลือเพียง 11,000 กับอีก 900 บาทเท่านั้น แล้วตาก็แอบไปเห็นอีกตัวหนึ่งนะคะ รุ่นนี้เขาบอกว่าคุณแม่หลายท่านซื้อไปแล้ว request มาบอกว่าดีมากๆเลยค่ะคุณแพม เห็นตัวเล็กๆแบบนี้นะ support มาตั้งแต่ต้นคอเลยค่ะ และที่สำคัญเขาให้นะคะ ตัวรองน่อง มันเอามา support ตรงนี้แล้วเขาดีมากๆ และที่สำคัญโอ้โหรุ่นนี้เขาโยกได้ด้วยเขาโยกได้ด้วย รุ่นนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะเขาลดเหลือเพียง 9,900 บาทเท่านั้น เดี๋ยวไปตามอีกรุ่นอื่นๆได้เลยค่ะ โอ้โห หันมาก็สะดุดตาเลยนะคะ นี่คือโซฟารุ่น Room ของร้านสำอางเฟอร์นิเจอร์ เป็นโซฟาหนังพิเศษรุ่นนี้นะคะเขาเสริมในระบบ Pocket Spring เข้ามาด้วย เวลาเรานั่งแล้วนะคะ มันจะมีการคืนตัวของลูกสปริงขึ้นมา จะไม่สะเทือนถึงจุดอื่นด้วย วันนี้เขาจัดโปรโมชั่นค่ะลดเหลือเพียง 24,900 บาทเท่านั้น ที่สำคัญเขารับประกันให้ด้วย ระยะรับประกันเนี่ยเขาซ่อมแล้วก็ดูแลให้ฟรีๆเลย แต่นอกเหนือจากระยะประกันเขาก็ยังดูแลอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปแนะนำอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เห็นแล้วก็สะดุดตามากๆเลย รุ่นนี้เป็นรุ่นโคโมของร้านสำอางเฟอร์นิเจอร์ เนื้อผ้าดีมากๆ เป็นผ้า fabric และรุ่นนี้นะคะจะเป็นหมอนแยกในลักษณะแบบนี้นะคะ รุ่นนี้เราตอกหมุดสีรมควันนะคะ ให้ความวินเทจเข้ามานะคะ เบาะนะคะ feel การนั่งก็จะออกเป็นนุ่มหนึบๆจะไม่ใช่นุ่มยวบลงไปเลย แล้วก็จะไม่ใช่นุ่มเด้งนะ วันนี้ใครดูคลิปนี้เอาไปเลยนะคะลดเหลือเพียง 32,900 บาทเท่านั้น รับประกันไปเลย 10 ปี ส่วนฟองน้ำรับประกัน 3 ปี หากมีปัญหาในระยะประกันเราดูแลให้ฟรีๆเลยจ้า เดี๋ยวไปต่อกันที่รุ่นโคนี่กันค่ะ รุ่นนี้คือมันน่ารักมากๆเลย แล้วผ้าที่เราเลือกใช้ก็เป็นผ้าแบรนด์อากาเซียนะคะ body โซฟาเนี่ยจะมีความโค้งความมนสวยเก๋ไก๋มากๆเลย ร้านสำอางเฟอร์นิเจอร์นะจำหน่ายอยู่ที่ 32,900 บาทเท่านั้น สวยนะคะน่ารักมากๆเลยเนาะรุ่นนี้ ไปต่ออีกรุ่นหนึ่งค่ะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะเซเลบริตี้เมืองไทยคือต้องบอกว่าเกือบทุกคนเลยนะคะ เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าดีไซน์สวยมากๆเลยนะคะ ดูเป็นสไตล์อังกฤษมากๆเลย ส่วนเว้าส่วนโค้งเนี่ยตามสรีระร่างกายของมนุษย์เลย รับกันตั้งแต่คอนะคะ หลังลงมานะคะสะโพกจะสบายมากๆเลย รุ่นนี้นะคะจำหน่ายอยู่ที่ 22,900 บาทเท่านั้น การดึงกระดุมของรุ่นนี้ต้องบอกว่าสวยมากนะคะ และเรานะคะหุ้มด้วยผ้าคือโทนสีเดียวกันเลย เดี๋ยวไปรุ่นต่อไปกันค่ะ ถ้าใครเดินเข้ามาแล้วบอกว่าอยากได้โซฟาดีๆสักตัวหนึ่งนี่คือหนึ่งในตัวแรกที่เราจะแนะนำเพราะว่ารุ่นนี้นะคะเราไม่ได้ใช้ฟองน้ำเราใช้ขนห่านเทียมค่ะและรุ่นนี้ที่สำคัญเราเลือกใช้ผ้าแบรนด์อาคาเซียที่เรานำเข้าจากประเทศเบลเยียมโครงสร้างนะคะเราเลือกใช้ไม้สยาแดงทั้งหมด ราคารุ่นนี้นะเราจำหน่ายอยู่ที่ 44,900 บาทเท่านั้นค่ะ ต้องบอกว่าโซฟาคุณภาพแบบนี้อย่าลืมนะคะสำอางเฟอร์นิเจอร์เท่านั้น ไปต่ออีกรุ่นหนึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะเหมาะมากๆเลยสำหรับสมาชิกในบ้านที่ค่อนข้างเยอะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นโซฟารุ่นอีธานผ้าที่เราเลือกใช้จะเป็นผ้าแบรนด์พาสยานะคะเป็นแบรนด์ดังเนาะโครงสร้างรุ่นนี้เราผลิตจากไม้นะคะสยาแดงทั้งหมดนะคะหมอนพนักพิงเนี่ยจะเป็นหมอนแยกในลักษณะแบบนี้ด้านหลังเนี่ยเรายังหุ้มในส่วนของวัสดุที่เป็นเบาะสัมผัสแล้วไม่โดนไม้เลย เราใส่ใจในเรื่องของการออกแบบดีไซน์นะคะ มุมสวยสามารถที่จะวางนะคะ ในตำแหน่งไหนของบ้านก็ได้ ตัวสตูนะคะสามารถแยกได้แล้วพาดขามาเนี่ยมันไม่ขยับให้กวนใจอย่างแน่นอนเลยค่ะ รุ่นนี้ทานของเรานะคะสำอางเฟอร์นิเจอร์ลดเหลือเพียง 42,900 บาทเท่านั้นใครอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโซฟาหรือเฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่น ท่านสามารถทักเข้ามาที่แฟนเพจร้านสำอางเฟอร์นิเจอร์ เรายินดีให้บริการและออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง สั่งที่ร้านสำอางเฟอร์นิเจอร์ไม่ว่าท่านจะสั่งออนไลน์ หรือจะเข้ามา walk in ซื้อของที่ร้านเรามีของแถมให้ท่านทุกรายการค่ะ ไปแล้วค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ